สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเดินทางมาเยี่ยมพ่อเมืองลาวเนาะค่ะ พ่อบ่สบาย มาเบิ่งพ่อนำกันเนาะค่ะ พ่อเป็นจั่งใด
ถามข่าวด้วยพี่น้องเด้
พ่อไปหาหมอมา
อ มี เอฟ ซี ผู้บริ
เมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม
พ่อ ถามมาพ่อเป็นป่วยเป็นหยังนะครับ อาการเป็นจังได เออ
ก็กลัวรู้
เออ ปวดแล้วโอ้ยเกลี้ยงมิลินพ่อนั่งนี่เฮ้านี่
เห็นแล้ว
ง่ายๆนี่นั่งนี่
โอ้ยเด็กมันไป
อ่า งวดเขางวดบอแล้วนะพ่อเนาะ
เออ
อ่า
ไปออกห้องพ่อนอน สั้นเจ็ดพุ่น
บ่พ่อนอนอยู่ชั้นเจ็ด
แม่นออกห้องพ่อนอนเลย
โอ้อ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
เอามานี่ทำช่วงบ่าวเฒ่าเดินทางมานะครับ ได้แนวมาบำรุง ได้แบรนด์มาเยี่ยมพ่อพี่น้อง
อืม
<laughs> นี่แหละนะครับท่านผู้ชม
ขอบคุณขอบขอบคุณหลายๆ
อ่าแบรนด์มาเยี่ยมพ่อท่านผู้ชมนะครับอ้าวพ่อบำรุงกินได้อยู่เนาะพ่อ
ได้อยู่
อ่าบำรุงร่างกาย
เขาเลือด
อืม
อย่างนี้
เขาเลือดป่ะพ่อ
เขาเลือดเกล็ดเลือดต่ำ
เกล็ดเลือดต่ำ
นายแพทย์ว่าเกล็ดเลือดต่ำ
อ๋อ
เออ
ตากระแดงเลือดก็มีแหละเพิ่นให้ออก
อืม
อ๋อ ค่ะ
อืม
แล้ววันที่สิบห้าจะปีกเด้
ไปอีกบ่พ่อ
เพิ่นส่องกล้องเพิ่นตัด ชิ้นนี้ออกตรวจื
อ ม
ไปฟังเบิ่ง
อืม
คันบ่นั่นแหละ เพิ่นสิให้มาอยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้บ้าน
มันไกลโพดอุดร
อืมไป
ร้อยกว่าโล
อืม
อุดร
แม่น
ไปหาหมออยู่อุดร
แม่น
หมอเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่ามันเป็นก้อน
เป็นหยัง
สงสัย ว่าเนื้องอกอยู่ในไอ้ตับอ่อน
อ่า
เพิ่นสงสัย
สงสัย
แม่น
เนื้องอก
เพิ่นเลยสอดกล้องลงไปไปตัดเอา ชิ้นเนื้อออกมาตรวจ
อืม
วันที่สิบห้าจะไปฟังผล
จังไปฟังผล
แม่น
โอ้ อืม
<laughs>
เออเห็นเป็นเนื้องอกได้ตับอ่อน
เออ
อืมอืม จังว่านี่แหละท่านผู้ชมก็เลย อ่าได้มาแล้วก็เลยมาเยี่ยม ยามพ่อนะครับพามาถามมาเป็นจังไดไปหาหมอมาหมอว่าจังไดอืม
บ่ตายแล้วมั้ง
อืม
<laughs>
<laughs>
เขามาเล่นน้ำเขาว่าโอ้ยเจ้า
เออ เออ
เลือด <coughs> มีสีมีสันเลือดน้ำหนาน้ำตาแดง
กินข้าวแซ่บบ่ล่ะพ่อ
กินกับเปียกว่าถ้วยใหญ่มาเท่าแต่เก่า
เออ
โอ้
กินบ่กินเลย
ค่ะ
ไปนอนอยู่พุ่นจะคืนพ่อ
ไปพ่อไปนอนสองคืน
ไปตั้งแต่มื้อวันที่เท่าใด
ไปวันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
แม่น
ไปยี่สิบแปดไปนอนพุ่นยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบมา
อ๋อไปนอนขึ้นยี่สิบแปด
แม่น
ขึ้นยี่สิบเก้า
แม่น
สามสิบจังมาที่ผมโทรมาหาพ่อน่ะเนาะ
มา เออพ่อกำลังไอ้
ที่พ่อกำลังจะกลับ
กำลังไอ้พระเปลี่ยนผ้าอยู่
อ่าอืม หมอเขาตรวจแล้วเขาพอเนื้องอกอยู่ตับอ่อน
แม่น
อืม แล้วเขาตรวจไปเขาหรือเขาจะนัดเขานัดเขาพระเขา
เขาส่องกล้องเขาตัดก้อนเนื้อออกไปแล้ว
เอาเขาตัดไปนี่นี่เลยบอกพ่อ
เขาป้อนลงไปพ่อบ่รู้เมื่อเลยดมยาสลบ
อืมดมยาสลบ
เขาก็ไปไว้ห้องพักฟื้น
เออ
พ่อรู้เมื่อเอง
เขาก็ตัดชิ้นชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
แม่น
เขานัดฟังฟังผลวันที่เท่าไหร่ก็พ่อ
วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้า
บัดนี้เขาจัดยาให้กินพร้อมมันถึกทั้งถึกยาเขาพร้อมบาดนี้
อืม สิบห้านี่ก็จะได้ไปอยู่พุ่น
ไปฟังผล
เอ่อฟังผลหรือขันเป็นจังใดขันบ้านมันไกลขันบ่นั้นเขาจะให้มาอยู่ใกล้ๆบ้าน
แม่น
อืม
หรือสิมาสว่างก็ได้หรือบ่นั่นก็เข้าสกลก็ได้
อืม อ
เที่ยวไปืเอา
ม
มันเป็นจั่ง
อ่า
ค่ะ
ใกล้
จังไกลอยู่ห้องเบอร์ใดก็พ่อ
ฮ้วย เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หลานซื้อตัวละสองร้อย <laughs>
เอออยู่ห้องเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ที่แรกเอาพ่อไปนั่นเจ็ดศูนย์ห้า
อืม
บัดนี้ว่ามันไกลหมอว่าพ่อเรื่องหลายกันนะมื้อนั้น
อืมเมื่อนั้นเลี้ยง
อืม
เขาเลยย้ายมาหน้าห้องไอ้พวกพยาบาลหลายๆบัดนี้
หลาย
ค่ะ
อ่าอืม
อยู่ในความใกล้ชิดของหมอ
แม่นเปิดตู้ไปก็แม่นหมอเลย
เออ บ่เขานะพ่อน้องก่อนเมื่อกี้บ่เขาได้อพี่
อ๋อค่ะ
แม่น
น้องได้อมื้อนี้ก็ต่างแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อนะครับหมอเขาตรวจแล้วเขาพ่อเป็นเนื้องอกในตับอ่อนพี่น้องนะครับแต่ว่าต้องรอผลตรวจชิ้นเนื้อก่อนว่าเป็นเนื้อหยัง
แม่น
เออเป็นจังไดซุมื้อยังแข็งยังกินข้าวแซ่บยังบ่หรือจังไดอาการ
หะ หากว่าสิกินข้าวแซ่บ
เออฝันกลับมาละฝันบ่ล่ะพ่อ
ฮะ
เออ
ฝันว่าแม่นหาหนึ่งติไป
ฝันมาหาหนึ่งเอ้าฝันได้ตรงหมดเลยตินี่
แม่น มื้อคืนนี่นะ
โอ้ฝันเลย ฝันจังไดคือว่าได้หาหนึ่ง
ฮ้วย ฝันเห็นเขามาเฮ็ดต่อหน้าพ่อนะ
อืม
พ่อก็เลยว่าหาหนึ่งนั่นแหล้ว
อืมอืม
หาหนึ่งหรือห้าหนึ่งสี่ไปจั่งซั้นแหล้ว
อืม
ฮะ
หาหนึ่ง
แม่น
อ่า
มื้อคืนพ่อก็เข้าไปไหว้พระซะก่อนเดะสวดมนต์แล้วก็จั่งออกมานอน
อืม อ่า
ค่ะ
สองทุ่มกว่าๆพ่อก็นอน
อืมเอาฝันได้หาหนึ่ง
แม่น
อืมบ่เว้าแล้วบ่ว่าจังได
บ่
เออพอมาฝันได้หาหนึ่งได้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเว้าเพราะว่ามันเว้าบ่ได้
มันมันมันเว้าบ่ได้มันเออ
มันเว้าบ่ได้พี่น้อง เออความฝันเนี่ยมันเว้าบ่ได้
มันเว้าบ่ได้
พ่อเลยว่าถ้าถ้าสามตัวนี่หาตัวสามตัวตัวใดก็พ่อ
มักห้าหนึ่งสี่
มักหาหนึ่งสี่แต่ว่าสองตัวมักหาหนึ่ง
แม่น แม่น
เอาเออเอาพี่น้องนะครับเออแวะมาถามพ่อเพิ่นซื่อๆดอกพี่น้องบ่ได้ว่าจะมาถามความฝันความหยังพ่อเพิ่นดอกนะว่าไปหาหมอมาเป็นจังใดก็เลยแวะเข้ามาถามเออเพิ่นว่าพ่อเพิ่นฝันว่าฝันว่าเห็นคนอันนั้นกันแม่นบ่พ่อเออพ่อมันเลยบ่เว้าเลยแต่ว่าพ่อเพิ่นก็เลยไอ้ตีให้หาหนึ่งสามตัวหาหนึ่งสี่
แม่น ห้าหนึ่งสี่
เออนะครับบ่บ่ต้องให้พ่อเพิ่นเล่าเด้อพี่น้องเด้อเออนี่แหละอืมหาหนึ่งกับหาหนึ่งสี่สามตัวห้าหนึ่งสี่สองตัวห้าหนึ่งเออแค่นี้เนาะพอเนาะ
แม่น
เออ พุ่นละหาใกล้ๆจังจะมาถามพ่อเพิ่นอีกทีหนึงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มื้อนี้บ่าวเฒ่าแวะมาเยี่ยมพ่อเพิ่นพี่น้องว่าพ่อเพิ่นอ่าไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอุดร นะเพิ่นเลยจะมาถามว่าอาการหมอว่าจังใด เออแต่หมอตรวจแล้วเขาว่าพ่อ พบเนื้องอกอยู่ในตับอ่อน
แม่น
แต่ว่าตรวจชิ้นเนื้อไปแล้วไปตรวจว่าจะเป็นเนื้อหยัง
แม่น ตั้งแต่เขาไอ้ส่องกล้องอยู่สว่างพี่แต่ว่าหมออยู่นี่มันวิจัยบ่จะค่อยอันนั้น
อืม เดี๋ยวเลยให้ไปพุ่น
ก็เลยไปให้ อาจารย์แพทย์อยู่พุ่นเบิ่ง
อุดร เออเบิ่งอ่า เอานะครับท่านผู้ชมนี่ก็มาเยี่ยมมายามถามข่าวพ่อเพิ่นนะพี่น้องเนาะอ่าจะค่อยติดตามว่าอาการเป็นจังใดนะพี่น้องอืม
บ่เมื่อยบ่วินคือเก่าแล้วล่ะลุกขึ้นก็ลุกง่ายอยู่
อืม อยู่ผุนเขาเจ้าเขาเลยเขาเขาเลือดให้
อืม
เขาเลือดให้แต่เก่าลุกขึ้นมันจากวินหม่องรถน่ะนะแล้วจังย่างตั้งสติได้
วินอืม อืม
จังย่าง
อืม
อืมพ่อก็ลุกย่างเล่นเลาะ
อืม
นี่อยู่ แล้วเขาเข้าไปนอนบางข้าวบัดนี้
อืม อืม เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ นัดงวดที่ผ่านมาบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตั้งใจว่าจะมาเยี่ยมพ่อเพิ่นซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้เจ็บบ่ได้จะมาถามว่าพ่อเพิ่นฝันบ่ฝันนะแต่ว่าพ่อเนาะฝันฝันอยู่ฝันต่องวดแล้วล่ะว่าซั่น
ฝันฝันอยู่เมื่อคืน
เออฝันตามความฝันเราให้ฟังบ่ได้เออ นะผม ฝันว่าเขาอันนั้นนะนะพ่อเนาะเออ
แม่น
อืม เอาพ่อเพิ่นได้ตีนี่แหละมักหาหนึ่งที่พ่อ
แม่นมักหาหนึ่ง
สามตัวห้าหนึ่งสี่
ห้าหนึ่งสี่
อ่า นะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ สามตัวห้าหนึ่งสี่ได้พี่น้องเด้อพ่อเมืองลาวสิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบคือบ่เถาว่าเบิ่งซื่อๆเฮานี่ละ
เออเบิ่งซื่อ
งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับ กลับมาเข้าห้าแปดแปดห้าแล้วพี่น้องงวดห้าแปดเข้าห้าแปดอยู่งวดเมื่อกี้บ่เข้า นะครับงวดนี้พอเพิ่นว่ามักหาหนึ่งสี่กับหาหนึ่ง นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเออ นะครับผลละผลตรวจวันที่สิบห้า
แม่น
สิบห้าตุลาจะได้ไปอีกมั้ยบ่พ่อ
ไป
ไปหาหมออยู่ดอนอีก
แม่น
เออ พอมาจะได้ไปฟังผลท่านผู้ชมว่าจะเข้าไปตรวจชิ้นเนื้อแล้วจะไปจังใด เอาเป็นกำลังใจให้ได้พอเด้อสู้ๆคือเก่าหั่นละ
ครับเออสู้เก่าละใจ <laughs>
อ่า สู้ละอืมคนเฮาธรรมดาพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องสู้
เออ เออ
นะครับมาเยี่ยมมายามให้กำลังใจพ่อเพิ่นนะครับมีกำลังใจต่อสู้
ถึงมันไกลน้องมาจากสารคามพุ่นก็สองร้อยกว่าโลมา
อ่า
ส่องเบิ่งมื้อนั้น
อ่าเป็นกำลังบ่เป็นหยังพ่ออยู่ไกลปานใดญาติพี่น้องก็มายามกันนั่นละ
แม่น
เออเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับโรคกับภัยนะพี่น้องเนาะคนเฮานี่สำคัญกับกำลังใจนี่พี่น้องนะครับผู้ป่วยได้ก็เห็นกำลังใจแล้วเพิ่นก็มีกำลังใจต่อสู้กับโรคกับภัย
<laughs>
อ่า นะครับบำรุงนะพ่อเด้อ
เพิ่นบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องคิดหยังนายแพทย์เพิ่นว่าเออให้ให้ร่าเริง
เออแม่นพ่อบ่ต้องซีเรียส ให้ร่าเริงแม่น
คะ คะลำแต่แนวกินห้ามกินของดองเด้อตา
แม่นของดองของดิบแม่พ่อ
เออของดองเนื้อก็บ่ให้ต้อง
เออแม่น
ให้กินปลากินอันนี้ไปอ่อนๆแม่น
อืม ครับ อ่ากินอาหารอ่อนๆ เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจังจะมาพุ่นละมา ฟังอาการว่าเป็นยังไงหรือหาพ่อเพิ่นฝันดีพุ่นละ เอออันนี้ก็ต่างมาเยี่ยมพ่อเพิ่นแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าฝันได้และละ อ่าห้าหนึ่งกับห้าหนึ่งสี่นะพ่อนะ
แม่น
เอาขอบคุณพ่อเมืองลาวพ่อ
ขอบคุณบ่าวเฒ่าแม่หมู
ให้ช่วงให้เศร้าเด้อพ่อเด้
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เออ
อสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อยู่ดีมีแฮงย้อนขึ้นไปหาลูกหาเต้าคือเก่าล่ะสาธุ
ครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะพ่อ ให้ส่วงให้เซาเด้อพ่อเด้อ
พ่อฝันลูกชายขับรถถ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
นี่นำหมู่นี่ก็มีแต่